ลงดอยช้างต่อครับ ลื่น
มีแต่หน้าถ่ายทั้งนั้นเลย
ชวนผา ทางค่อนข้างลื่น นี่เราจะเห็นต้นไม้เบาบางแล้วก็จะเห็นแนวสันเขา นี่ยังกลับไม่ถึงพุทธอ๋อไม่ใช่ยังกลับไม่ถึงสวนเกษตรข้างล่างนะเนี่ย แต่ก็ควรที่จะใช้รถโฟร์วีล
เพื่อความมั่นใจและปลอดภัย นี่ข้างหน้า
โอ้โห โอ้โห โอ้
โหดกว่านี้มีไหม
โหดจริงอะไรจริง
ดูสิ
โอ้ ไม่แน่นะ ถ้าพี่โอมาด้วยอ่ะอาจจะขับแคปติว่าร้อยหกสิบก็ได้ อยู่บนเนี้ย เจ๋งจริงไรจริงอ่ะ
Cheer up cheer up
นินทานี่จะรู้เรื่องไหมเนี่ย น่าจะรู้แหละ เดี๋ยวต้องดู
เดี๋ยวจะดู
ป่านนี้พี่โอจำเงียบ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 ดูครับ ริมเหวเลยครับ ถนนไหนเอ่ย ชิดขวาหน่อยก็ได้นะพี่เต่าไม่ต้องอยู่ซ้ายมาก
ไม่ต้องกลัว จับระดับเรดาร์อยู่ค่ะ
น้องเสียว
น้องอยู่ฝั่งซ้ายไงเมื่อกี้พี่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งนั้น
มัน
เท่าไหร่นะ
มันขอบผาเลย
มันต้องมีความ
อันนี้ไม่ใช่สันเขาแล้วล่ะ หน้าผา
ตกลงไป
โอ้ยขนาดลื่นนะ
อ่าฮะขับแค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองขึ้นอย่างเดียวขนาดโฟร์วีลนะเพื่อความประมาทเพราะถนนมันลื่น
โอ้ยถนนลื่นจริงๆว่ะ
เสี่ยงค่ะขนาดรถเราไม่ได้ยึดข้างคนขึ้นนะเนี่ย
เออ
เรายังได้เนาะเออเนาะ
ลื่นนะเนี่ย โอ้ย
ได้เนาะกล้าเนาะเป็นเขาจะบ้าเหมือนเราไหมเนี่ย
เออ มีพี่เต่าคนเดียวแหละ มันยังเสียวเลย ว่าว่าเราเป็นเด็กดอยอะไรยังเสียวๆเลย โอ้โห
ไหนๆก็มา มันต้องเอาให้ได้ทั้งหมดสิ เห็นร่องถนนปะเห็นไหมร่องน้ำมันซ้อนถนน
เพราะไม่ว่า มาเลาะเหวอีกแล้ว เออ
ล่องน้ำกลางเลยเนาะถนน
โอ๊ย เดี๋ยว
อย่าบอกนะว่าน็อตหลุด
มันหลุดว่าลูกปืนแตกเนี่ยนี่ล้ออ่ะ
ไม่หรอกไม่เป็น แล้วพูดเพื่อความบันเทิง
ฟังแล้ว horror มากเลย มันไม่ comedy แล้วมันออกเริ่มออกแนว horror แล้ว อันนี้เขาเตือนแล้วนะ โอ้อันนี้ชันจริงอ่ะ
นี่เราจะลงสู่ศูนย์เกษตรศูนย์วิจัยเกษตรแล้ว นี
อ่ค่อยๆนะ
รับรองการันตีค่ะปลอดภัย safety ค่ะ คุณน้องดูสิถนน
เออ ไปตั้งใจ
ดูสิคุณน้อง โอ้แม่เจ้าอย่าลื่นนะเนี่ย
ลื่นด้วย
ลงเกียร์สองจะไหวไหม
หนึ่ง
ได้
จัดไปเลยหนึ่ง
อย่าเลยแตะเบรกเป็นครั้งคราวนี่เนี่ยน้ำไหลผ่านเยอะ จริงว่าที่หัวห้วยสะเท่าที่เราไปที่แม่ฮ่องสอน
ไอ้ยะ
เห็นไหม
สุโขย ไอ้ยะถึงแล้ว
เห็นไหม สองก็ลงได้เห็นไหม
และแล้วเราก็มาถึงศูนย์วิจัยการเกษตรที่ราบสูงวาวี
นี่บ้านหลังนี้เรานอนเมื่อคืนใช่ไหมคนละร้อย
ใช่ คนละหนึ่งร้อยนอนอยู่ชั้นบนเชียร์วอลเลย์บอลขอบอกตุ๊กแกเยอะมาก ไม่กล้าเข้าห้องน้ำครับ
กลัวจริงๆ
คุณหนุ่ม ต้องออกมาล้างหน้าข้างนอกน้ำตก ล้างหน้าแปรงฟันตรงน้ำตกอ่ะ
นี่นะน้ำไหลนี่ค่ะน้ำไหล
เอออันนี้ที่ออกมาแปรงฟันล้างหน้า
เห็นไหมเห็นไหม ดูดู
นี่ครับที่ผมออกมาแปรงฟันล้างหน้าทานน้ำเมื่อกี้ นี่ครับศูนย์วิจัยเกษตรที่ราบสูงวาวีมาพักได้นะ
ทุกถูก
คนละหนึ่งร้อยบาทบ้านเดี่ยวก็มีห้องน้ำในตัวหลังละสี่ร้อยพักได้สองคน
ตรงไหนอะบ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยวอยู่ข้างบนข้างบนขึ้นไปอีก สรุปแล้วบ้านเดี่ยวไม่มีตุ๊กแกครับมีตะกรวดเลย <laughs> ตัวสองเมตรอ่าไม่ใช่
บ้า
อ่าเราไปเลยพี่เดี๋ยวเราก็จะลงไป กาแฟดอยช้าง
เราจะแวะทานข้าวเช้าที่ไหนดี
เอาข้างล่างละ
โอ้ยเราเอากระมังกันไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้างล่างเลยดีกว่า เนี่ยเอาไปเลย นี่คือทางลง
ไม่บอกอะไรอ่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่ใช่ละ
สงสัยอ่ะสงสัย วิววิววันนี้สวยนะเห็นไหม ขอถ่ายหน่อย
วิวเนี่ยเหรอทานน้ำเหรอ
เอ้าอะไรอ่ะ
อะไร
มันไม่ยอมให้ หน้าจอดำเมื่อกี้ ที่กลางถนนเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยว memory หมด บ้านสวนดอยช้างสามร้อยเมตรแมคคาเดเมีย อ๋อ คนทำแมคคาเดเมีย
บ้านหลังนี้ปะ
เออ เราจะเริ่มลดระดับ ลงข้างล่างแล้วครับ ไปกาแฟดอยช้าง ที่เรื่องชื่อ ดังระบือไกลระดับโลก
จับวิวดูเขาหน่อยสิ ไม่มาก็มีโอกาสเห็นเพราะเราถ่ายคลิปให้
ใช่ แต่ถ้ามาแล้วจะเสียวกว่า เสียวได้อีก
ได้บรรยากาศ
ดูทางสิครับ ทางนี้เรายังไม่ได้ถ่ายกันเลยนะเมื่อวานน่ะ แต่วันนี้น่าจะเห็นชัดๆว่า
คฤโหดเหมือนกัน
ใช่ จะทำให้เราถอดใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะ เอ๊ จะขึ้นมาดีหรือเปล่าเนาะเห็นทางแบบนี้
ดูสิโหดมากเลย
โอ้
ขอถ่ายหน่อยให้พ่อดูดิว่าฉันก็เจ๋งนะลูกสาวพ่อก็เจ๋งนะ
นี่ว่าค่าย นี่ว่ามาค่ายกักกันรีฟูจี
ลูกสาวพ่อก็ขับได้มานะ
ยอดอะ แดดเริ่มออกแล้วอะ
ไม่ใช่ขับชนหินก้อน
ตายตอนจบ
แหม present มาอย่างดี
โอ้ย
โอ้ถนนโอ้โห แม่เจ้า
ไอ้เธอ
แม่เจ้าพ่อ
โอ้ยเดี๋ยว memory card หมด ทำไมมีธงสวิตเซอร์แลนด์มาปักวะ
สวิตเหรอ
หรือกาชาดสวิตนั้นน่ะ
เออว่ะ
โอ้ย โอ้โหทาง
โอ้ยลุง
หรือโหด
เขตเสล็จเป็น
โอ้ โอ้โหเฮ้ย
มันจะโดนเอง
อ๋อนึกว่า บีบแต่ทักถามเพียงตา
อย่าบอกนะว่าจะมาสร้างสถานทูตที่นี่
ไม่หรอก
โอ้ยเนินชมวิวตรงนี้ชมวิว
อาจจะเป็นเหมือนกับว่าพวก เอ็น จี โอ อ่ะ มีสิทธินะ
เอ็น จี โอ ก็ต้องมีไอ้นี่ของนี่ดิ
อ่ะก็สวิตไง